โอเคครับผม ชื่ออะไรครับ
โอม
โอมนะครับผม
โอมตามมาจากที่ไหนโอม
ทุ่งแย้
ตามมาจากที่ไหนดูดูจาก
ทุ่งแย้
ดูจากไอจี
ไอจีเหรอ
ครับ
แล้วไปไปเจอคลิปใครอะตอนนั้น
คลิปน้องแถวบ้าน
ทุ่งแย้นี่ไอ้ดิวใช่ไหมดิวใช่ไหม
ดิวดิวดิว
อ่า
รู้จักกันเหรอ
ครับ
อ๋อ นี่แหละคนนี้แหละที่ทำเป็นดิว
<laughs>
<laughs>
โอเคครับสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเข้มครับ
ชื่อเกมครับอืมวันนี้ยกเดียวใช่ไหมครับ
ครับยกเดียว
ครับ เต็มที่ครับผม
ครับ
ปัง ดี ปังสวย
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
สวยตบดี ดูเวลาด้วยนะ
ครับ
ทดเวลาสัมภาษณ์ไปด้วย
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เหนื่อย
เดี๋ยวก็หมด
นั่นแหละ ใส่ได้เลย จังหวะนี้ใส่ได้เลย
โอ้แยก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 
เอาแยกก่อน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  โอเคเอาต่อครับ
หนึ่งนาทีผ่านครับผม
เขาเริ่มหอบนะจัดเลยนะ เป็นผมผมแล้วนะ
อ่าเกือบแล้วเกือบอีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บอ่าตรงกลางแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกปั๊บขึ้นปั๊บ
เอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
แยกก่อน
เหลือแล้ว
เอาโจ๊ก
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับผมหนึ่งนาทีครึ่งผ่านครับ
ฮุกล่างไปต่อฮุกฮุกบนได้เลย อ้ายนั่นแหละแบบนั้นแหละ ปึ๊บ
เอาแยกก่อนแยกก่อนครับแยกก่อน
ปล่อยปล่อยไหลเลยปล่อยไหลไป
ต่อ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 
ปล่อยเขาดิ้นกันเองปล่อยเขาดิ้น
อีกหนึ่งนาทีครับผมอีกหนึ่งนาที
ปึ๊บอ่าสวย
นาทีหนึ่งนะ
สวย ปึ๊บอีกนิดนึง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ปึ๊บอ่าสวย จี้เลย พอหมดแล้วเข้าจี้เลย แยกแยก
เอาแยกก่อนโอเค
เข้าเลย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 เข้าหมดแล้ว
สามสิบวินาที สามสิบวินาทีสุดท้าย
ปึ๊บ จี้หมัดเขาเบาแล้ว
พร้อมเปิดนะพร้อมเปิดนะระวัง
แยกแยกแยก เข้าเลยเข้าเลยเขาหมดแล้วหมัดเขาเบาแล้ว
ยี่สิบวินาที
ถอยถอย
ดี
ถอยมั่ง
เอาเร็ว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 ต่อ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 
ถอยถอยมั่งถอยมั่ง
เราไล่จี้เลยจี้
อันเลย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 
ถอยมั่งถอยมั่งถอยมั่งถอยตั้งหลัก
ไล่จี้อย่าให้หายใจอย่าให้หายใจ
สิบวินาทีสุดท้าย
ไปตามไป
ท้องว่างนะท้องว่างนะเข้มจะเลยเลย
มันไม่มีแรงแล้วเข้าไป
ห้า
ดี
สี่
ดี
เอาอีกเอาอีก
สาม
ตามไปตามไปตามไปโอ้
สอง หนึ่ง หมดเวลา <laughs> มีของแถมก่อนกลับบ้าน
วัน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 ไม่เวลาไม่ยังไม่หมดเมื่อกี้ โอ้โหสัมภาษณ์หน่อย
โอ้โห เป็นไงบ้างครับผม
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับสามนาทีนานไหมครับผม นานนะประสบการณ์นะครับผม ครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดนะครับสามนาทีนี่ยาวนานไหมครับผม ครับผม
เดี๋ยว หลบดีเดี๋ยว
<laughs> ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ท้าทั่วไทยไหมท้าทั่วไทยไหม
ไม่เดี๋ยวพักก่อนขอเก็บตัวสักสองเดือนครับ
<laughs> สองเดือนนะโอเค
เดี๋ยวมา จัดแบตเทียกับ บาดบอด
อ๋อ last boss <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอโทษด้วยครับ
<laughs>